มีสอง oral มี oral tape มี oral 12
การ
ที่
ใช้ยาพัก
P value P value คืออะไร
นะ P value
P value
Probability
ก็คือความน่าจะเป็นที่มีค่าติดลบที่น้อยที่สุด
พื้นที่ใต้ normal
normal
normal curve
ที่เป็นค่าที่เราเป็นค่าติดลบที่เรายอมรับได้ใช่ไหม
P value คือความน่าจะเป็น
ความน่าจะเป็น property
ซึ่งเป็นพื้นที่ใต้ normal curve
normal curve
มีค่าตั้งแต่0ถึง1
0ถึง1เขียน
ความเสี่ยงใครคนนั้นก็รับไอ้นั่นแหละ
ในวันก็คือ1โอเคเก็ตละผ่านโอเคต่อไป
นั่นเป็นนั่นนะ
เอาความเชื่อมั่น 99 คืออะไรพี่เมธ
ความเชื่อมั่น99ก็
ความมั่น99%คือ
ในการทดลอง 100 ครั้ง มีโอกาสที่ผู้วิจัยจะผิดพลาด
ที่ผิดพลาดอยู่ที่ 0.01
แล้วถ้า 99% คิดเป็นอัลฟาเท่าไหร่
ไม่รู้
.001
.001 ใช่ไหม
โอ้โหทุกอย่างโอเคพี่
.01 .01
ค้างตาย
ก็คือเอา100มาลบอ่ะแล้วก็
ใช่ใช่คือมันต้องกลับข้างกันนะคือระหว่างในฝั่งด้านเยอะกับมันต้องกลับข้างมาอยู่ด้านน้อยคือ 99 ก็ต้องอยู่ที่ 0.01 อะไรเนี่ย
.01 นี่
แค่.01นี่พี่
01มัน
.001นี่
ไม่ใช่
โมเมนต์อะไรเป็นพันนั่นน่ะ
.01
.01คือ
อย่างนี้พี่ถ้าทั้งหมด 100% ถ้าเทียบเป็น เต็มๆมันก็คือ1ใช่ไหมเพราะนั้น
อันนี้คือ
ถ้า 5% ก็คือ .05 0.05
0.05 ฝั่งนี้ก็ต้องเป็น
ถ้า 1% ก็ 0.01
ก็คือ 95% นะพี่โอกาสที่ผิดมันผิด 5% 5 ใน 100อ่ะพี่ก็เอา5หาร 100อ่ะคือ 0.05
พี่เมธแล้ว 0.1% อ่ะเท่าไหร่พี่ความเชื่อมั่นเท่าไหร่
ถ้า 99 คู่กับ
เอ้า
ใช่
95
90 ถ้าจุดหนึ่งกับ 90
จุดหนึ่งบางทีแค่เนี้ยบางทีมันก็อึ้งกันนะ
ถ้าจุดหนึ่งอ่ะพี่
เท่าไหร่พี่จุดหนึ่งเท่าไหร่
99
ไม่ใช่แอลฟาจุดหนึ่งคือ 90%
90%
ต้อง 0.0
.1
จุดศูนย์อ่ะ
หนึ่งก็คือ
.10
หลักๆคือมี NPV IRR NPV Net Present Value เนี่ยมันก็เอากำไรกับต้นทุนมาถ้าเกิน
แค่มาหา
โอเคน่าลงทุน
เกินศูนย์ก็ได้
แล้วก็ IR ไอตัว internal rate return นะถ้า IR
ถ้ามากกว่า MARR
IRR เนี่ยยอดของการประเมินเท่ากับ IR คือ NPV เท่ากับ0
ก็ลงก็พูดถึงก็มันก็น่าลงทุนได้แต่มันก็เท่าตัว
น่าลงทุนถ้า IRR มาติดลบเนี่ยแสดงว่าลงทุนได้
ลงทุนได้อ่ะติดลบไม่ได้เนี่ย
IRR นะ Internal Return Rate ก็คือมันสูงกว่าค่าที่เราเซตไว้มันจะทำให้ NPV ติดลบ
อืม
NPV
ต้องเข้าใจว่า NPV คืออะไร
เพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆก็คือ NPV คือการคิด เอา
NPV ก็คือนะ
ผลจะเป็นกำไรหรือขาดทุนของโครงการเราคิด
ใช่
ถึงค่าณปัจจุบัน
เป็นกำไรหรือขาดทุนของโครงการ
NPV
NPV อะนะ
ก็คืออะไรนะ
เป็น
ตัววัดในเรื่องของตัววัดในเรื่องของการลงทุนแบบได้ผลกำไร
ต้นทุนนะอะไรเขาเรียกว่าต้นทุนณปัจจุบันคิดอะว่าดูว่ากำไรหรือขาดทุนของโครงการ
ถ้าขาดทุนก็คือไม่ลงไม่ทำ
ใช่ถ้ามันขาดทุนเนี่ยมันน่า
อีคอน
และไอ้ที่ว่า IRR คือถ้าน้อยกว่า
ถ้า IR ก็คือไอ
MA
return rate เนี่ยถ้า IR มันเท่ากับที่เราตั้งไว้อะ NPV ถ้า IR เท่ากับที่เราตั้งไว้เนี่ยมันจะทำให้ NPV เท่ากับ0
เดี๋ยวนะ
นั่นคือ IRR เนี่ย
มัน IRR มันต้อง
ดอกเบี้ยผลตอบแทน
ผลตอบแทนภายในใช่ไหม
คือค่าที่เราต้องการอ่ะสมมติ
ค่าที่เราต้องการใช่
สมมุติ
มันต้องมากกว่า
โครงการเนี้ยเราต้องการ 10%เนี่ยก็คือ IR ก็คือ 10%
เดี๋ยวไอ้10%คือ MARR ถูกไหม
I
MARR ที่ไปกู้เงินมาเท่าไหร่อ่ะ
ผลตอบแทน
ไม่ MARR
MAR กับ IRR MAR ก็คือเรากู้เราได้10ถ้าเราตั้ง target IR เท่ากับ MAR
ก็ไม่ได้
มัน
ก็ลงทุนไปไม่ต้องทำอะไร
ก็ลงทุนไม่ทำ NPV เท่า0ทำเสมอตัว
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย IRR ต้องได้มากกว่า MARR จากเงินที่ไปเอาเข้ามา
ไอ้ตรงนั้นถูก
IR ต้องสูงกว่าค่าดอกเบี้ยที่เราต้องจ่าย
อ่ะคราวนี้
IRR คือผลกำไร
IR ที่เราคาดหวังไว้
สรุปแบบ
ค่าที่เราคาด
ผลตอบแทนที่น้อยที่สุด
IRR คือ
ไอ้เงินกู้
ค่าที่เราไป
เปอร์เซ็นต์ดอกใช่
กู้มา เพราะฉะนั้น IRR ต้องมากกว่า MARR
อ่ะสรุป
แต่เท่าไหร่ก็ได้ IRR
ก็ได้ใช่
คือที่เรา
ตั้งใจไว้อะว่าจะ
มากกว่าที่เรากู้นะ
ROI Return of Investment ก็คิดออกมาว่า Return ภายในระยะเวลาเท่าไหร่
NPV สรุปก็คือเป็น
ตัวเนี้ยหลายคนงงอยู่
เช่นลงทุนขึ้นเกี่ยวกับไอ้อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราอะไรพวกเนี้ย
ลงทุนในทุกอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ มันมีการเปลี่ยนไปตลอด
อืม
ล้าสมัยได้ง่ายอะไรพวกนั้นก็ได้
งั้นข้อนี้ผ่านนะ
ใช่ไหมไม่หมดไหมเทียบรายปีดีกว่าใช่ไหมโครงการเนี้ยอย่างนี้
ลงทุนในการ
ล้างหลังฟรีเลย
อ๋อ
คือการสั่งซื้อที่มีต้นทุนโดยรวมต่ำสุด
EOQ ถูกไหมพูดถูกไหม
โดยต้นทุนประกอบด้วยอะไรบ้าง
ต้นทุน
Set up cost ไงต้นทุนการสั่งซื้อกับ
ทุนการจัดเก็บ
จัดเก็บ Holding cost
ค่า K กับค่า H ใช่ไหม
แล้วก็ต้นทุนสินค้า
เสียโอกาสใช่ เอาเงินจมอ่ะ
มีสี่อย่างนะ
ในนี้เขาเขียนว่าต้นทุนโดยรวมเขาบอกว่าปริมาณการสั่งซื้อที่มีต้นทุนโดยรวมต่ำที่สุดนะ EOQ อะต้นทุนประกอบด้วยต้นทุนการจัดเก็บต้นทุนสั่งซื้อ ต้นทุนเสียโอกาส EOQ
นี่ไงหลักการของโตโยต้า
อืม
แล้วก็ถัดมาหลักการของฮาร์เลย์
อ่าใช่ ใช่
เอ๊ะเราได้เรียนเนี่ย New Boy Model เนี่ยคือรูปแบบความต้องการที่ไม่แน่นอนเช่นการคาดการณ์ความต้องการของกินในแต่ละวัน
ไม่เคยได้ยิน เรียนนะคือ New Boy
ทำไมมันมีข้อสอบอย่างนี้
New Boy ไม่ คุ้นนะคุ้นแต่เราไม่จำเป็นคุ้น
ใช่ใช่
New Boy New Boy
เด็กส่งหนังสือพิมพ์ปะ
New Boy คือเด็กใหม่
อ่าเด็กส่งสือพิมพ์
อันนี้ก็บอกว่าค่า EOQ ก็คือ จะทำให้ค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บ กับค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อ
ทั้งหมดเลยต่ำสุดหมดเลย
Total cost
ซึ่งจะทำให้ total cost ต่ำ
ถูกมันต้องมีค่าว่าเท่ากับด้วย
เออ
มันต้อง holding cost เท่ากับ order cost
Holding cost เท่ากับ
มันเท่ากับ
เท่ากับ
EOQ
ก็คือถ้าเกิดเขาบอกว่า EOQ เนี่ยและ reorder point เนี่ย ก็คือ ROP ใช่ไหม ถ้าเกิดคำนวณได้เนี่ย EOQ ได้139และ reorder point 20หน่วยตัวอธิบายนะคืออะไร ก็คือต้องการ
ค่าดอกเบี้ย
อืม
การผลิต ที่ทำให้รายได้ทำรายได้เท่ากับค่าดอกเบี้ย
ค่าดอกเบี้ย
NPV
อาจารย์วิชัยหน้าไหน
เท่ากับศูนย์
จงยกตัวอย่างการประมาณต้นทุน มาสักหนึ่งตัวอย่าง
ถึงต้นทุน ค่าดอกเบี้ยคือ NPV เท่ากับศูนย์
บอกเลย
จงยกตัวอย่างวิธีการประมาณต้นทุน
นี่ cost
มาสักหนึ่งตัวอย่าง
โอ้โหอะไรเนี่ยตอบว่าไง
ทางบัญชี
ทีทางวิศวกรรม
ก็มี account กับบัญชีจำแผนกสองแผนกเนี่ย
ให้เข้าบัญชี
นะ
ให้เขากับวิศวกรรม
แล้วใครสูบบุหรี่มา